ผมชอบมาก อี พี ห้า ห้า
เอาอี
เอา
พี
มีแค่สองเหรอตื่นเต้นมากครับ
เดียว
ตื่นเต้นแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลยเหรอทิ้งไว้ในใจไหม
จริงๆ
อันนี้หมายถึงอะไรเนี่ย
นี่รายการอะไรเนี่ยรายการ
โสด
โสดอ่ะ
โสดครับ
อ๋อ
แปะไอจีไว้ได้
โอ้โหสง่า
อ๋อใช่ครับ
ครับ
ไลท์ไชน่า
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อเหมือนที่
ครับ
ครับ
ดีนะครับที่ช่วยดีนะครับที่ช่วย สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ผมหมิงนะครับ
ผมอูนะครับ
พบกับพวกเราครับวันนี้
ในรายการ My Life นะครับผม
รายการ My Life โอ้โห วันนี้ฮะ
ครับผม
เราห่างหายกันไปนานเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับซึ่งตอนล่าสุดเนี่ยคือ อี พี สองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อี พี สองนี่เราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของพวกเราใช่ไหมครับน้องอู
ของ ใช่ครับแผนกงานบุคคลนะฮะ
ใช่ฮะ
เมื่อปีที่แล้วนะฮะ
เมื่อปีที่แล้ว
นานมากนะฮะเอฟซี
ใช่ครับ
ก็
กับ
เอ่อเรียกร้องมาเยอะ
โอ้โหใช่ฮะ
เรากลับมาในชื่อตอนของ อี พี สามนะฮะอี
อี พีสาม
พีสาม ชื่อตอนว่า Introduce Your Job นะครับผมซึ่งอ่าเรามีหน่วยงานนำร่องนะฮะเราเราอยากเชิญหน่วยงานนำร่องเนี่ยมาเล่าให้เราฟังว่า
Introduce Your Job นะครับมา ใช่ครับ ใช่ฮะ
หน่วยงานของเราเนี่ยทำอะไรบ้างนะฮะซึ่งในตอนนี้เราดึงหน่วยงานในสังกัดของฝ่ายวางแผนและบริหารเหมืองแม่เมาะนะฮะหรืออบมนั่นเองนะครับผมแล้วก็เจาะลงไปในสารตั้งต้นของเราก็คือกองวางแผนและปฏิบัติการนะครับ
ใช่ครับ ครับผม โอ้ แผนปฏิบัติการนะครับหรือว่ากวปนั่นเองนะฮะ
ใช่ฮะ
วันนี้ครับ โอ้โห เรามีกูรูที่เรียกว่าเป็นผู้ชำนาญการครับ รู้รอบรู้จริง
ครับผม
เป็น specialist ของกองวางแผนปฏิบัติการเลยทีเดียวนะฮะ
สองท่านใช่ไหมฮะวันนี้
สองท่านครับผม นี่ตามเก้าอี้ที่รออยู่นี่เลยโอ้โหอยากเจอเขาแล้ว
โหตื่นเต้นนะฮะทนไม่ไหวแล้วฮะ อยากเจอมากครับเชิญเลยคร
โอ้โห ไม่ได้เจอนานมาก ครับผม
ับ
โอเคแต่แต่นะครับ
Yeah
ครับ
เออ
โอ้ yeah
สวัสดีครับ ผมยะครับ บุญยฤทธิ์เขียวอาราม วิศวกรระดับ แปด หัวหน้าแผนกรังวัดเหมืองครับ
สวัสดีครับผมนุอนุชิตลานแก้วครับผมตอนนี้วิศวกรระดับเจ็ดสังกัดกองแผนกวางแผนการทำเหมืองครับผม
โอ้ยินดีต้อนรับนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเป็นเกียรติมากฮะที่ได้เจอทั้งสองท่านในวันนี้นะครับ
โอ้ยินดีต้อนรับครับผมโอ้โห เหนื่อยไหมครับ ครับผม สบายดีไหมครับวันนี้ที่มาหน้าตาสดใสยิ้มแย้มดีจริงเลยทีเดียว
โอ้ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้ว
ตื่นเต้นเลยเหรอครับ
ครับเพราะจริงๆแล้วผมเป็นเป็นแฟนของรายการนี้อยู่แล้ว
โอ้โห
ติดตามทุก อี พี เลยครับ
ครับ
ผมชอบมาก อี พี ห้าชอบมาก
ครับผม
อี พี ห้าชอบมาก
ครับผมห้าแล้วเหรอห้าแล้วเหรอ
ยัง ยังครับแค่สอง อีพี
เอามีแค่สองเหรออ๋อ
คนละรายการหรือเปล่าพี่ยะ
มองไปหาอนาคตเป็น
โอเค โอเค
Doctor
อ๋อ
อ๋อหมายถึงว่าดูหลายรอบดูไปห้ารอบอ่าดูหลายรอบ
Strange หรือเปล่าอ๋อดูหลายรอบดูหลายรอบ
ภาพรวมนะเดี๋ยวเราพูดถึงภาพรวมก่อนก่อนที่เราจะเจาะลึกในเนื้องานของกวปว่าเขาทำอะไรเนี่ย
ครับผม
เราอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้ก่อนว่าภาพรวมของเหมืองแม่เมาะเนี่ยเราจะฉายภาพใหญ่ว่ามันคืออะไรนะฮะเหมืองแม่เมาะเราทำอะไรบ้างนะฮะ
อืม ใช่ฮะ เออ
ก็ภารกิจของเหมืองแม่เมาะนะครับ ก็คือการผลิตถ่านหินลิกไนต์แล้วก็หินปูนนะครับ ส่งให้กับโรงไฟฟ้าแม่เมาะ
อืม
ครับผม
นะให้ได้ปริมาณแล้วก็ได้คุณภาพตรงกับ
ครับ
ข้อกำหนดที่ได้ตกลงกับทางโรงไฟฟ้าไว้นะครับ
ครับ อืม
ซึ่งจะต้อง
อืม
ดำเนินการด้วยต้นทุนที่เหมาะสมด้วยนะครับเพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า
ครับ อ๋
โอ
นะครับซึ่งตอนนี้
อ
้
โรงไฟฟ้าแม่เมาะเองเนี่ยก็เดินเครื่องอยู่ทั้งหมดเจ็ด
ครับ ครับผม
หน่วยด้วยกัน
อืม
นะครับมีกำลังการผลิตติดตั้งอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เมกะวัตต์นะครับสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้
ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านหน่วยต่อปี
ต่อปี
โอ
นะครับ
นะฮะ
้เรียกว่า
ไม่ธรรมดา
มหาศาลนะ
ใช่ใช่ครับ
เราเป็นแหล่งหลักในการผลิตของกฟผเลยทีเดียว
ใช่ครับก็คือเหมือนว่าเราเป็นเราเรามีลูกลูกค้าคือโรงไฟฟ้าแม่เมาะใช่ไหมฮะที่ออเดอร์ถ่านมาเราก็จัดส่งถ่านไปให้
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
โรงไฟฟ้าอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ให้ตรงตามความต้องการตามสเปคของโรงไฟฟ้าด้วยใช่ใช่ครับใช่
ตามสเปคที่เขากำหนดมาด้วยนะฮะ แล้วเรามีลูกค้าที่อื่นอีกไหมฮะนอกจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับเพราะว่าครับวัตถุดิบตอนนี้ใช่เจ้าเดียวครับผม
ไม่มีเนาะ มีเจ้าเดียวอ๋อโอเคฮะ
ครับผม
ด้วยตัวเหมืองของเราเนี่ยเป็นผู้ผลิตวัตถุดิบหลักให้กับโรงไฟฟ้านะครับก็เพราะฉะนั้น
อืม
วัตถุดิบหลักที่เราใช้เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นถ่านหินลิกไนต์นะครับก็ตอนนี้พื้นที่การทำงานในพื้นที่บ่อเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ หนึ่งหมื่นหกพัน ไร่
โอ้โห
ก็จริงๆเราผลิตถ่านเนี่ยประมาณปีละประมาณสิบสี่ถึงสิบห้า
ครับ
ล้านตันต่อ
ครับ
โอ้โห
ปีครับพี่แล้วก็ในก่อนที่เรากว่าจะได้ถ่านมาเนี่ยเราจะต้องจำเป็นที่จะต้องเปิดหน้าดินออกดินด้านบนนะครับ
โอ้โหครับ
ก็ตอนนี้กำลังการผลิตในการผลิตถ่าน สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านตันเลยจำเป็นที่จะต้องเปิดดินประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านคิวนะครับลูกบาศก์เมตรแน่นต่อปี
เยอะมาก
เพื่อที่จะได้ถ่านส่ง
เยอะมาก
ยอดนะครับ
โรงไฟฟ้านะครับทีนี้เนี่ย
ใช่ครับ ครับผม
ถามว่าเหมืองเราจะผลิตถ่านอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงเมื่อไหร่นะครับ
อ่า ครับ
ก็ถ้าถ้าถ้าตามแผนแม่บทการผลิตไฟฟ้านะครับก็จะไปจบที่ปี เก้าสิบสอง ครับ สองห้าเก้าสอง
ปีเก้าสอง
อ๋อ
ครับผม
แล้วทีนี้ก็อยากรู้ครับว่าทางกวปเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการการผลิตของเหมืองแม่เมาะอย่างไรครับผม
นะฮะ ครับ
ก็คือการกำหนดแผนการทำเหมือง
ครับ
นะครับทั้งระยะกลางและก็ระยะสั้นนะครับเพื่อให้การผลิตแล้วก็ส่งถ่านให้ได้ทั้งปริมาณ
ครับผม ครับ
แล้วก็คุณภาพ
อืม
ตรงความตามตรงตามความต้องการของโรงไฟฟ้าแม่เมาะนะครับ
ครับ อืม
ในการทำงานเนี่ยย่อมมีปัญหาอุปสรรคอยู่ละ
อืม
เรื่องการผลิตหรือการส่งของในบางทีก็อาจจะไม่ตรงสเปคบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ก็เราก็จะรับตัวตอบรับการตอบรับ feedback กลับ
อ๋อ
ครับ
มาแล้วก็ปรับปรุง
ครับผม
อ๋อ
กระบวนการครับหาวิธีการแก้ไขต่อเงี้ยครับผม
เยี่ยมยอดมากฮะ
คือ เราแก้ไขแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าไม่ให้บกพร่องไปแต่อย่างใดโอ้โหนี่แสดงถึงคุณภาพของทีมงานกวปเลยนะเนี่ย
ครับ แน่นอนครับผม
สุดยอดจริงๆฮะ
โอ้โหเจ๋งแจ๋วมากเลยครับผม
<laughs> พี่ยะกับอาจารย์นุ
ในในกองเนี่ยมีทั้งหมดห้าแผนกครับผมแผนกแรกนะครับแผนกออกแบบองค์ประกอบเหมือง
โอ้โห
ครับผม
หอปนะครับผม
โอ้
อ๋อ
แล้วก็
โหชื่อเท่
แผนกนี้เนี่ยจะดูแผนระยะห้าปี
อื้อหือ
อืม
ครับก็คือจะจะจะวางกรอบสโคปว่าห้าปีนี้ทำอะไร
โอ้โหครับผม
แล้วก็แผนกถัดมาเนี่ยจะเป็นแผนกที่ที่ผมอยู่ก็คือเป็นแผนกวางแผนการทำเหมืองครับผม
ครับ
ครับผม
ก็แผนกนี้ก็จะดูย่อยลงมาอีกเป็นสโคปรายปี
อืม
โอ้โห
หรือว่ารายเดือนครับผม
อืม
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นแผนกควบคุมผู้รับจ้างครับ
อืมครับ
แล้วก็ดูแลเรื่องสัญญาของผู้รับจ้างในการทำงานครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นงานเปิดหน้าดินที่ที่ได้บอกไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็
ครับ
ครับผม
งานส่งถ่านให้กับโรงไฟฟ้าด้วยครับแล้วก็
อ๋อ
ถัดมาก็จะเป็นแผนกของพี่ยะนะครับผม
อืม
ครับ
แผนกรังวัดเหมืองนะครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นแผนกวิเคราะห์ และประมวลผลการทำเหมือง
ได้ยินคำว่ามีผู้รับจ้างด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
เราเราทำอะไรกับผู้รับจ้างตอนนี้เราไม่ใช่กฟผเราทำเองใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ก็คือเรามีผู้รับจ้างอยู่ สอง สัญญาด้วยกันนะครับ
ครับ
ก็คือสัญญา แปด ดำเนินการโดยบริษัทสหกลอิควิปเมนต์
โอ
ครับผม
นะครับ แล้วก็สัญญา
้
เก้า ดำเนินการโดยบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์นะครับ
อืม
อืม
ซึ่งแผนกหคจเนี่ยก็มีหน้าที่
ครับ
ในการควบคุมการทำงานนะครับแล้วก็บริหารสัญญาให้เป็นไปตามเงื่อนไขในสัญญา
ครับผม อืมกระจ่างเลยนะฮะ
ก็จาก
บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าเอ๊ะเรามีผู้รับจ้างด้วยเหรอต้องทำอะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
แสดงว่า ใช่ใช่ ใช่ ว่าเราต้องไปดูแลต้องไป deal contract กับผู้รับจ้างแต่รู้เดียวว่าเขาชอบเปิดชอบเปิดนะเห็นพูดเปิดบ่อยมากนะ
<laughs> เปิดหน้าดินได้ไหม
คุณนก เปิด <laughs> ใช่ครับเปิดหน้าดิน
เยอะมากเลยนะครับปีนึงเมื่อกี้นุบอกว่าเท่าไหร่นะ
ใช่ฮะ
หนึ่งร้อยสิบสองล้าน
ร้อยกว่า นะเยอะมาก
โอ้หนึ่งร้อยสิบสองล้าน
ลูกบาศก์เมตรครับ
เขาเอาไปทิ้งที่ไหนกันนะครับ
อื้อหือ เออ
หน้าดินตอนนี้
ทิ้งไว้ในใจไหม
จริงๆ
ฮะ
ไม่ได้ครับพี่
อ๋อไม่ได้เหรอ
บิ๊กแอสเหรอฮะ
ไม่น่าจะพอครับ
ไม่น่าจะพอ
บิ๊กแอสเหรอฮะ
ไม่น่าจะพอครับ
ไม่น่าจะพอ ใจมันถมไม่เต็ม
<laughs>
ครับ
ชีวิตมันเศร้า
ไม่เคยเหมือนเธอไม่เคยพอ
ป่ะครับ ความต้องการสูง
คือตอนนี้เรามีที่ทิ้ง
ไปไหนครับเนี่ย ไปไหนกันครับเนี่ย
กลับกลับเข้ามาแล้ว
ครับ
เรามีที่ทิ้งดินอยู่ทางฝั่งทางด้านตะวันตะวันตกครับของขอบบ่อ
อืม
โอ
อ๋อ
ที่ที่ติดกั้บโซน ดอยดอยพระบาทครับ
เราก็จะมาเจาะลงรายละเอียดว่าทางกวปเนี่ยกองวางแผนใช่ไหมฮะเขา
โห
มีใครกันบ้าง
อ๋อ
ตอนนี้มีพี่หงาครับผมก็พี่สง่าเหมือนจีนนะครับเป็นเป็นหัวหน้ากองอยู่ครับผม
ครับผม
แล้วก็
สดๆร้อนๆเลยใช่ไหมพี่
สด
โอ้โ
งา
สด
ร้อนๆเลยครับให
ห
<laughs> ร้อนๆเลย
ม่ๆเลยครับ
อุ่นๆเลยครับอุ่นๆเลยนะฮะ
อุ่นๆเลยนะฮะ
แล้วก็เอ่อก็จะมีส่วนกลางกองครับผม
ครับผม
ก็เอ่อตอนนี้เรามีพี่เล้งเอ่อเฮียเล้งนะครับ
เฮียเล้ง
อ่าเฮีย
ที่ที่
ต้อง
เล้งที่เรา
ที่ถ้า
ต้องเฮียเลยใช่ไหมฮะ
ที่ที่เรารู้จัก
ต้องเฮีย
เรียกพี่เรียกพี่ไม่ได้เลย
กันในนามเฮียเล้งใช่ไหมฮะ
ไม่ได้
นะต้องเฮียเลยนะยกระดับ
มันอาจจะไม่ค่อยค่อยชินนะไม่ไม่ไม่คุ้น
อ๋อ
เฮียเล้งนะครับที่ที่เป็น
ครับผม
ครับ
วิศวกรรับเก้าเป็นส่วนกลางกองอยู่นะครับ
โอ้โ
อ๋อ
แล้วก็
ห
มี
ครับผม
เอ่อ
อืม
พี่น้องนะครับที่
ครับ
พี่น้องนะครับไม่ใช่พี่น้องเอ่อพี่ทัชชานะครับที่ที่เป็น
อ๋อ
พนักงานวิชาชีพอยู่แล้วก็ซึ่งแกดูในส่วนของพวกงาน
ครับผม
safety หรือว่า ไอ โซ อะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ
ของของส่วนกลางกอง
งานพวกงานวิชาการ
งาน
ใช่ครับพวก
ของของของกองอย่างนี้
วิชาการ
เคเอ็มคิว
ใช่ไหม
ซี ซี อะไรเงี้ยครับ
ครับ
เวลาเรียกเรียกแกต้องทำแบบเสียงแบบคาราบาวไหมฮะ
แล้วก็
ทำไมฮะ
พี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้องครับ
<laughs>
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไม่น่าเล่นเลยเรา เอาเลยครับเอาเลยครับต่อครับต่อครับ
แล้วก็คนสุดท้ายครับส่วนกลางกองก็จะเป็นพี่น้อยครับผม
พี่
ครับผม
พี่น้อยเป็นเป็นธุรการครับที่อยู่อยู่ที่ส่วนกลางกองครับผม
น้อย อืม ครับผม
ก็หน้าที่หลักของส่วนกลางกองก็จะเป็นประสานงาน ภายในหน่วยงานของกฟผ.เอง้
โอ
เน้นไปในส่วนของงาน safety หรือว่างานคุณภาพเมื่อกี้ครับก็จะ
อื
อ๋อครับครับ
เป็นแบบ
มครับ
งานเข้าพื้นที่ของผู้รับจ้างหรือว่างานที่เป็นจำเป็นที่จะต้องมี
ครับผม
เกณฑ์มาตรฐานรองรับอย่างพวก ไอ โซ คิว ซี ซี เคเอ็มอะไรเงี้ยพวกเนี้ย
ครับ
ครับ
อ๋อ
ตรงนี้จะดูแลอยู่ครับ
โอ้
ทีมงานนี้ดูแลเลยนะฮะ
ทีมงาน
ครับผม
ใช่ครับแล้วก็นอกจากนั้นนะเฮียเล้งก็ยังดูเรื่องเกี่ยวกับงาน
รับผิดชอบเลยนะครับ
ซี เอส อาร์ ด้วย
โอ
อ๋อครับผม
ของก้วป นะครับในการไปพบปะ
ที่ไปเจอเวลาทุ่มครึ่งแถวสวนอากงเลย
อ่าใช่ครับ ซีเอสอาร์
อ๋อก็คือส่วนหนึ่งของ
ใช่ใช่
กิจกรรมซี เอส
เฮ้ย
อาร์
พี่ก็ไปกับแกพี่ไปเจ
อ๋อ <laughs> เห็นแกนั่งคนเดียวอยู่
อันนี้ อันนี้เป็นทีมงานซี เอส อาร์ เหมือนกันเหรอครับเนี่ยอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับต่อไปนี่อยากลงไปที่แผนกกันบ้างนะฮะแล้วก็แผนกแรกนะครับก็คือแผนกออกแบบองค์ประกอบเหมืองนะครับผม
หน้าที่หลักๆเนี่ยก็จะวางแผนในช่วง scope ของ
อืม
ห้า ปีนะครับ
ครับ
โอ
ตั้งแต่ปี้ปัจจุบันไปพี่ตังนะครับที่เป็นหัวหน้าแผนกอยู่
โอ
ครับผม้
ครับซึ่งหน้าที่หลักๆก็จะเป็นดูในส่วนของเอ่อพื้นที่บ่อเหมืองที่ permanent แล้วนะครับอย่างเช่นพ้วก
โอ เป็นถาวร
ที่ทิ้งดินครับใช่ครับพวกที่ทิ้งดินหรือว่าพวก
ครับ
scope งานของร่องระบายน้ำรอบๆบ่อเหมือง
อืม โอ้
ที่ใกล้
ชอบมากเลยครับ
ใกล้ๆจะ permanent แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเรามอง forecast ไปแล้วห้า ปีตามแผนแม่บทนะครับก็ดูว่าเราจะต้องลงทุนยังไงแล้วก็มีค่าใช้จ่ายส่ว้นไหนก็
อ๋อ อื ม โอ
ครับ
จะเป็นตัวตั้งต้น
โห
ห้า ปีนี้ว่า scope งานจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
อืมครับผม
ถัดมาก็ จะมีสองหมวดนะครับก็
ครับ
จะเป็นของทางพี่เต้มีน้องหนึ่งจะดูในส่วนของการดีไซน์การขุดขนแบบห้าปี
โอ้
ครับ
โอ
รวมไปถึงการผสมถ่านด้วยพี่
้ ครับผม
ว่าห้าปีนี้เราจะผสมถ่านกันยังไงอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนนั้นก็จะมีการดีไซน์เรื่องระบบระบายน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยว่า
อืม
อืม
แต่ละปีระบบระบายน้ำจะเป็นยังไงขุมเหมืองลึกไปถึงไหนอะไรเงี้ยครับ
โอ้
ครับผม
ซึ่งซึ่งแผนกนี้จะคอยดูให้ครับว่าห้าปีนี้จะเป็นยังไงครับ
ครับ
โอ
อ๋
แล้วก็มี
้
อ
สุดท้ายมีพี่ลูกเกดครับผมที่เป็นธุรการอยู่ที่แผนกนี้
ครับผม
อ๋อ
ครับ
ครับ
หอคุณหน้าคุณตากันดีนะครับซึ่งห้าปีก็คือของเหมืองแม่เมาะเรารับผิดชอบตรง
ครับ
ใช่ครับใช่ครับถ้าเป็น
นี้ใช่ไหมครับ
long term ก็จะเป็นที่ส่วนกลางครับ
โอ้ โอ
อ๋อของเราก็ดูแผนระยะกลาง
้ กลาง
ใช่ใช่ครับ
ถึงมันมีกี่กี่ระดับครับแผนยาวแผนกลางแผนสั้นมีไหม
ถ้าแยกก็จะเป็น long term
ครับ
แล้วก็มาเป็น medium term ก็จะเป็นที่หอปหอป
ครับ ครับ
หอป
หอบอ
หอป
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นแผนระยะสั้นก็จะเป็นทางแผนเหมือง
ครับ โอ
ใช่ครับ
ครับผม้
อ๋อหลังจากออกแบบเสร็จแล้วก็ต้องมีการวางแผนใช่ไหมพี่
ใช
ใช่ครับ
่
เอ่อจริงๆแผนกวางแผนการทำเหมืองเนี่ยก็จะล้อมาจากแผนห้าปีนั่นแหละครับเมื่อกี้หอปอเมื่อกี้ครับออกแบบองค์
ครับ
อืม
ประกอบเหมืองแต่เพียงแต่ว่า scope ในการทำงานเนี่ยก็จะสั้นลงมา
อืม
เป็นในในรอบเอ่อ yearly นะครับก็คือรอบรอบปี
ครับ
รอบปี
รอบปีกับรอบเดือน
แผนปีแผนเดือนเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับผม
เป็นเดือนอืม
ที่เราได้ยินเขาคุยกันนะ
เมื่อกี้ short term ก็ประมาณห้า ห้าปีแล้วพี่
อืม
ครับ
ก็ทางวางแผนก็จะวางแผนการทำงานของพมเนี่ยก็จะแค่ปีเดียวไงครับ
ครับ
อืม
ก็จะจะล้อกับทางแผนห้าปี
ครับ
ที่มีพี่วิทย์ครับผมที่ที่ที่เป็นหัวหน้าแผนกอยู่
อืม
แล้วก็ใน ในแผนกย่อยๆเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามหมวดหลักก็คือหน้าที่ในการรับผิดชอบเนี่ยก็จะเน้นไปทางประสานงานเป็นหลักนะครับเพราะเพราะว่าหน้าที่ของแผนเหมืองก็คือเอ่อคอยประสานงานกับหน่วยงานทั้งภายในแล้วก็ทั้งฝั่งผู้รับจ้างเอง
ครับ ครับผม
อืม
ทั้งหมดนะครับว่าว่า
โอ้
ต้องต้องคุยอะไรกับใครหรือว่าเดือนนี้เราจะเปิดดินหน้างานไหนขุดถ่านหน้างานไหนส่งรถไฟฟ้าไปยังไงเงี้ยครับ
ครับ อืม
ครับผม
ในแผนกเนี่ยก็จะมีสามหมวดย่อยก็คือ
ครับ
พื้นที่ที่เราทำงานตอนนี้ในในพื้นที่บ่อเนี่ยครับก็จะมีพื้นที่บ่อ C
อืม
ก็คือหนึ่งหมวดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ถัดมาอีกพื้นที่หนึ่งก็เป็นพื้นที่ เอส อี ก็เป็นอีกหมวดหนึ่ง
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็อีกหมวดก็จะเป็นเอ่อ
อ๋อ ครับ
หมวดผสมถ่านเรียกง่ายๆนะครับก็จะเป็นคนคนที่คอยประสานงานกับโรงไฟฟ้า
ครับ
ว่าถ่านที่เราส่งจะส่งประมาณนี้นะครับว่า
อืม
ครับ
ประมาณกำลังการผลิตเท่าไหร่แล้วก็
เออ
ตีกลับมาเป็นถ่านว่าเราจะผลิตเดือนนี้กี่ตันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผสมถ่านแต่ละหน้างาน
ครับ
ครับ
ว่าจาก ซี หนึ่ง เมื่อกี้ เอส อี ที่นี้ว่าอัตราส่วนเป็นเท่าไหร่กี่ตันนะครับจากบ่อไหน
ครับผม
ก็ตอนนี้ก็ก็ก็มีผมอยู่ครับถ้าถ้าตามฉาดนะครับก็จะ
อ่า
ครับ
มีผมอยู่ แล้วก็มี น้ำนะครับข้างน้ำก็จะเป็นเป็นพี่มนต์ครับพี่ธุรการครับผมซ้ายนะครับก็จะเป็นพี่ต้อมที่เป็นหน้างานอาวุโสนะครับที่มีประสบการณ์เยอะมากครับผม
ครับผม ครับ อ๋ออาวุโสเลยนะฮะโอ
สุดยอดนะฮะอาจารย์
้
จริงๆ
ต้อมนะฮะคนสุดท้ายน้องใหม่ไฟแรงนี่ใครนะฮะ
ใช่ครับน้องน้องวีครับก็มาดูในส่วนของงานวางแผนขุดค้นแล้วก็แบบ
โอ้โห ครับ โอ
อืม
เหมือนกันครับผม
้
ครับผมเรามีในส่วนของงานของผู้รับจ้างด้วยใช่ไหมครับซึ่ง
ครับ
เราอยากรู้ว่าในงานของกฟผเนี่ยเรามีสัดส่วนยังไงในการทำงานระหว่างกฟผเองกับตัวผู้รับจ้างที่เราดูแลด้วยเนาะ
อืม โอ้
จริงๆ ตอนนี้เนี่ยงานเปิดหน้าดินหลักเนี่ยเป็นเป็นหน้าที่ภาระของฝั่งผู้รับจ้างนะครับ
อืม
แล้วก็ รวมถึงงานส่งถ่านด้วยนะครับโม่โม่ถ่านลงเครื่องโม่ครับผม
ครับ ครับผม
ก็จะเป็นของผู้รับจ้างเหมือนกันซึ่งในอนาคตเนี่ยมันจะมีแผนการทำงานในส่วนนี้เนี่ยจะจะเป็น ผู้รับจ้างเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
อืม
ที่ที่ตอนตอนปีเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
นั่นหมายถึงตอนตอนที่
ครับ
กฟผ.ไม่มีเครื่องจักรก็จะเปลี่ยนบทบาทกลายไปเป็นผู้ควบคุมงานอย่างเดียวเนี่ยครับ
อืม
ก็หลักๆตอนนี้สอดคล้องกับแผนการผลิตของโรงไฟฟ้านะครับซึ่งซึ่งใน
ครับ
อ๋อ
เรามองไว้ว่าตอนต้นปีหกเก้าเนี่ยกำลังการผลิตเนี่ยจะลดลงเลยทำให้การอัตราการใช้ถ่านเนี่ยลดลงตามครึ่งหนึ่งครับของของของอัตราการผลิตปัจจุบัน
ครับ อืม อืม
ครับผม
ก็อยู่ที่ประมาณจาก สิบสี่ สิบห้า ล้านก็จะเหลือประมาณหก
อืม
หก ล้านซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นภาระของผู้รับจ้างอย่างเดียวละ
โอ้ ครับผม
ก็ก็จะไม่มีการทำงานของกฟผ.อยู่
อ๋อ
อ๋อ
ครับผม
ครับผม ก็คือพูดง่ายๆว่าในเทรนด์ของอนาคตเนี่ยจะต้องเป็นงาน
โอ้โห
outsource
เอาซอสเกือบทั้งหมด
ค่อนข้างจะ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมครับใน
เกือบทั้งหมด ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อนาคตก็คือเราเป็นผู้ควบคุมอีกทีหนึ่ง
ควบคุมผู้รับจ้างอีกที
ใช่ครับผม
อ๋อ
ครับผม
แผนกควบคุมผู้รับจ้างนะครับหน้าที่ก็คือก็ตามชื่อแผนกนะครับก็คือมีภารกิจในการควบคุมผู้รับจ้าง
ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็บริหารสัญญาให้เป็นไปตามเงื่อนไขของสัญญา
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีการตรวจรับงาน
ครับผม
ก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของสัญญาด้วยเช่นกัน
อืม ครับผม
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่สองสัญญาด้วยกัน
ครับ
ครับ
นะครับทีนี้ในอนาคตเนี่ยก็จะมีอาจจะมีสัญญาสิบ
โอ
ครับ
ซึ่งในสัญญาสิบเนี่ยก็จะน่าจะเริ่มตั้งแต่ปีประมาณปีเจ็ดสองเนาะนุ
้
ครับ
ครับ
ครับผม
ใช่ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นการทำงานในระดับเหมืองลึก
ครับ
นะครับซึ่ง
อืม
ชั้นฐานเนี่ยก็จะอยู่ลึกมาก
อืมครับผม
ครับ
นะครับการทำงานก็จะพื้นที่การทำงานก็จะ
ยากขึ้น
ยาก
แคบลงนะครับแล้วก็การทำงานการขุดถ่านเนี่ยก็จะมีความยากมากยิ่งขึ้น
อืม โอ
ครับผม
นะครับ
้
ก็จะมีมีพี่เอ็มเป็นหัวหน้า
ครับผม
ครับ
แผนกนะครับ
อืม
โอ
แล้วก็จะมีพี่ต่อ
้
นะ
ครับ
โอ้ครับ
ครับมีพี่ปุ่น
ครับผม
แล้วก็ล่าสุดเลยก็มีน้องส้ม
โอ
อ่า
นะครับที่ได้ได้โอกาสมาเรียนรู้งาน
้ เรียนรู้งานครับ
นะครับน้องโฟกับน้องอาร์ม
ครับ
โอ้โห
ครับเป็นคู่หูกันนะถ้าไปไปที่ไหนก็จะเจอเขาอยู่เป็นคู่
คู่หูกัน
เอาละครับโอ้โฟอาร์มโฟอาร์ม
กัน ถ้าเจอโฟก็จะเจออาร์ม
เจอโฟเจออาร์มนะ
โฟอาร์มโฟอาร์มเลยนะฮะ
ใช่ใช่
คล้ายๆโฟมดไม่ใช่
เหมือน
ใช่ใช่ผมยังนึกไม่ออกเลยถ้าตอนเขาแต่งงานเขาทำไงนะ
เออ
นั่นเนี่ยฮะ
เข้าไปพร้อมกัน
ก็ก็แน่ก็ผัดกันก็ได้
เฮ้ย <laughs> ผัดกันแต่งงานแต่งทีละคนอ๋อ
ผัดกัน ใช่ครับ ใช่ครับ
ใจหายแวบไป
ครับผม
ใจหายแวบไป
ครับผม
ครับผมคนสุดท้ายฮะคน
คนสุดท้าย
โอ้โ
สวย
ก็จะเป็นน้องแก้มครับ
ห
น้องแก้มอ๋อ
โอ้ทำไมพูดแล้วต้องยิ้มกันด้วยครับเนี่ย
ฮะมีพูด ครับผม
แผนกรังวัดเหมืองครับผมอันนี้คงไม่ต้องเกริ่นอะไรกันมากเพราะว่าเจ้าตัวมาเองแบบนี้พูดได้อย่างลงลึกแน่นอนนะครับ
อ๋อ ย้อนกลับไปตั้งแต่ที่น้องนุ๊กพูดถึงเมื่อกี้นะครับว่างานแผนเหมืองเนี่ยมันก็คือเป็นการวางแผนการทำเหมืองหลังจากนั้นบริษัทผู้รับจ้าง
ครับ ครับ
ก็จะมีหน้าที่ในการขุดขน
อืม
ตามแผนที่ได้วางไว้นะครับแผนกควบคุมผู้รับจ้างก็มีหน้าที่ในการควบคุมรวมทั้งทางกปมก็จะมีหน้าที่ควบคุมผู้รับจ้างให้เป็นให้การขุดขนเนี่ยเป็นไปตามแบบแผนที่วางไว้
ครับผม ครับ
ครับ
ทีนี้พอมีการขุดขนไปเสร็จแล้วพอครบในรอบแต่ละแต่ละงวดเดือนเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นหน้าที่ของแผนกรังวัดเหมืองละที่จะต้องลงไปรังวัด
อืม อืม
ปริมาตร
ครับ
หาว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการขุดขนปริมาตร
อืม
รวมไปเท่าไหร่
อื
ครับครับผม
นะครับเพื่อใช้เป็นปริมาณในการตรวจรับงาน
ม
อืม
หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือคิดค่าใช้จ่ายในการขุดขนให้กับผู้รับจ้างนั่นเอง
อ๋อ ครับผม
อ๋อ
นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่มีความสำคัญมากแล้วก็ต้องการ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ความถูก
ใช่ครับ
ครับครับ
ต้องสูงเพราะว่ามันเกี่ยวกับเงินจำนวนมหาศาลเนาะในการ
เงิน
อื
ที่เราจะต้องจ่ายให้กับ
ม
ครับ
ให้กับผู้รับจ้างนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่ใช้เนี่ยก็ต้องมีความถูกต้อง
ครับผม
ต้องมันจำ
แม่นยำสูง
อ๋
อืม
ใช่ใช่ซึ่งทุกวันนี้เราก็ใช้เทคโนโลยีเท่าที่จะหาได้ในโลกนี้แล้วมาใช้ในการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็น
อ ครับ ครับ
ครับผม
เครื่องเลเซอร์สแกน
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอากาศยานไร้คนขับหรือว่าที่เรียกว่า ยู เอ วี เอามาใช้ในการรังวัดร่วมกัน
อ๋อ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีภารกิจสำคัญสำคัญอื่นๆอีก
ครับ
ก็คือจะมีหมวดรังวัดงานก่อสร้างและโยธา
อืม
ครับผม
ซึ่งในหมวดนี้ก็จะทำหน้าที่ในการสำรวจเพื่อการก่อสร้าง
ครับ
การติดตั้งเครื่องจักรเครื่องโม่แนวสายพาน
อืม ครับผม
หรือว่าการสร้างถนนหนทางทั้งในบ่อและก็นอกบ่อ
อืม
นะครับรวมทั้งการตรวจสอบการทรุดตัวของอาคาร
ครับตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของรังวัดด้วยเนาะอืม
เป็นหน้าที่ของแผนกรังวัดด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกงานสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการตรวจวัดการเคลื่อนตัว
ครับ
ครับ
ของพื้นที่ทิ้งดิน
ครับ
นะครับซึ่งเราก็ต้องทำการตรวจสอบตรวจวัดเนี่ยเป็นรายวัน
ครับอ๋อรายวันเลยเหรอฮะ
แล้วก็ส่งข้อมูลให้กับทางหน่วยงานของกองวิศวกรรมธรณี
ครับ
เพื่อเอาข้อมูลที่ได้เนี่ยไปใช้ในการ
อืม
ตรวจสอบแล้วก็วิเคราะห์เสถียรภาพต่อไป
อ๋
ครับผม
นะครับ
อ
นอกจากนั้นภารกิจอีกสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการทำแผนที่
ครับ
ด้วยภาพถ่ายทางอากาศจาก ยูเอวี
ครับ
ครับ
นะครับเพื่อส่งให้กับทางกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่หรือว่ากพล
ครับ
นะครับซึ่งเราจะต้องส่งเป็นประจำทุกๆปีปีละสองครั้ง
เหมือนอัปเดตให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นกฎหมายกำหนดมาว่าทุกๆเหมือง
ครับ
อ๋อ
เนี่ยจะต้องทำแผนที่ด้วย ยู เอ วี
ครับ
นะครับแล้วก็ส่งให้กับกพล
ครับ
ในการตรวจสอบนะครับว่าเราขุดค้นอยู่ในพื้นที่ที่ขออนุญาตของประธานบัตรหรือเปล่า
ครับผม
หน่วยงานใดต้องการที่จะใช้แผนที่ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่
อ่า
เว็บไซต์ของแผนกรังวัดนะครับก็จะมีเป็น
ครับ
แผนที่
อืม
เป็นแผนที่แล้วก็มี contour นะครับรวมทั้งมีแผนที่สามมิติที่สามารถใช้งานที่จากหน้าเว็บรังวัดได้เลย
โอ้โห ต้อง เข้าไปส่องดูแล้ว
ยอดเข้าไปส่อง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
เห็นมีทุกเดือนจะมีเมล
สองอะไรฮะ
ใช่
ส่องส่องอีเมลที่น้องดนส่งมานะฮะเข้าไปดูเนี่ยครับ
อ๋อ
อ๋อเข้าไปเช็คตรวจสอบได้
แผนที่ยูเอวี
อ๋อใช่ครับใช่
แต่ถ้าส่องอย่างอื่นเราก็ค่อยไปส่องหลังเลิกงาน
ส่องอะไรฮะ
ส่องกบส่องเขียด ครับผม
จริงๆงานรังวัดเนี่ยยังมีงานยิบย่อยที่ไม่ว่าหน่วยงานไหนจะขอเข้ามาที่เป็นเรื่องของ
ครับ
ครับ
การหาความกว้างความลึกความยาวความสูงขนาดพื้นที่ปริมาตรอะไรที่เป็นเป็นงานที่เกี่ยวกับ
โอ้
dimension อันนี้ก็ถือว่าอยู่ใน
ครับ
scope ของ
อ๋อ
งานรังวัดทั้งหมด
อ๋อ
นะครับ
คือเรื่องของการวัดไซส์นี่วัดไซส์นี่
อ่า
ให้มาติดต่อที่หรม
ไซส์อะไรฮะ
ได้เลยได้
ใช่
ไซส์อะไรฮะ
เลย
แล้วขนาดของแผนที่พื้นที่ต่างๆเนี่ยแหละครับ
อาจารย์
ไซส์หน้างานเนี่ย
ใช่ครับไซส์หน้างานนะฮะ
อ๋อ
ครับผมในส่วนของแผนกรังวัดก็แน่นอนแล้วครับก็ต้องมีผมอยู่ในแผนกรังวัดด้วยนะครับหนึ่งคน
อืม ครับ อ่าอ๋อฮะอยากรู้จักน้องอะไรนะพี่น้อง
ครับ น้องน้องอะไรฮะ
น้องเนม
น้องอ๋อ
น้อง
โอ้โห
น้องเนมใช่ไหมฮะ
เนมน้องเนม
เป็นเป็นที่กล่าวขวัญกันมากเลยฮะ
ใช่ไหม
โอ้โห
น้องเนมจริงๆเขาบอกว่าทำไมไม่ส่งน้องเนมมาใน
ฮอตฮอตมากเหรอพี่
นั่นนะครับ
วันนี้
ไม่ได้ครับเดี๋ยวหลอกกว่าเราเราไม่ให้ออก
เออเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพวกเราหมองเลยนะฮะ
เราไม่ให้ออกใช่ครับ
ได้ครับโอ
อ่า
อ่าเดี๋ยวขึ้นไอจีครับ
้
โอเค
ได้ครับ ก็บอกให้ทราบนะน้องเขายังไม่ได้แต่งงานนะครับ
ครับ
โอ้ยังไม่ได้แต่งงาน
ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้แต่งงานทุกคน
อ๋อ
ดู
จริงเหรอครับ
ก็ยังสาวๆยังมีความหวัง
ดูเหมือนจะสอดคล้องกับเพื่อนผมที่แผนกนะครับเมื่อกี้ที่ที่ขึ้นไอ
นะฮะ
อ่ะคน
จีแปะไอ
นี่
คนเมื่อกี้
จีไว้
นะครับ
อ๋อที่เสื้อลายแม่วัวใช่ไหมฮะ
คืออะไรไม่ลายไม่วัวด้วย
อ่าใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวจับมา
นะฮะ
match กันนะ
ได้ครับ
ได้
เออได้ได้ครับได้ครับน้องเนม
ครับก็มีน้องเนมนะครับเป็น
ครับ
อ่าเป็นตอนนี้เป็นหัวหน้าหมวดประมวลผลงาน
อืม
โอ
รังวัด
อ๋อ
้
นอกจากน้องเนมก็จะมีน้องดน
น้องด้นอ่าครับผม
นะครับน้องดนนี่ก็จะดูแลเรื่องหลายๆเรื่องในแผนกรวมทั้งเรื่องของการรับงาน
ครับ
ยู เอ วี
แล้วก็ทีมงานอีก
ครับผม
โอเค
มากมายจำนวนรวมๆแล้วกี่คนนะครับ
ใช่ใช่ ตอนนี้ประมาณสามสิบคนอ๋อไม่ใช่ครับถ้าเป็นพนักงานอยู่ที่ประมาณสิบหกคน
ที่เป็นพนักงาน อ๋อ
สิบหกคนโอ้โหถือว่าเย
สิบหกคน ใช่
ถือว่าเป็นแผนกที่
อะเยอะเหมือนกันนะเยอะนะ
อยู่ครับ
ดูแลคนเยอะที่สุดในกวป
เยอะอยู่ ใช่
อืม
ครับผม
ใช่ครับ
ครับครับ
อาวุโสที่เป็น senior ของแผนกที่ช่วยดูแลประคับประคองถ่ายทอดองค์ความรู้ถ่ายทอดจิตวิญญาณในการเป็นนักสู้
อืม ครับผม โอ้ รุ่นใหญ่นะฮะอืมพี่ออด
พี่ออดใช่พี่ออด
อืม
มีพี่หมู
ครับ
ซึ่งทั้งสองคนนี้กำลังจะเกษียณในปีนี้แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีพี่สวน
ครับ
มีพี่สาคร
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็พี่จำเนียน
อืม
ซึ่งจะทยอยเกษียณในปีหกแปด
โอ
อ๋อก็
ซึ่งตอนนี้
้
อีกไม่นาน
พี่ๆทุกๆคนเนี่ยก็คือยังเป็นกำลังหลักในการลงบ่อไปทำหน้างานไปทำงานในหน้างานอยู่รุ่นถัดมานะครับ
อ๋อครับ อ่าเป็น new gen แล้วนะพี่รุ่น
เป็นรุ่นของเจเป็น
เจน
นี้อ่า new gen แล้ว
นิวเจนนะครับก็จะมี มีโจครับมียีนทางน้องแมนนะครับมีน้องอาร์ต
อ๋อ อืม ครับ
น้องหนุ่ม น้องก๊อฟน้องกรณ์น้องตาม
ครับผม
อืมครับ
แต่ว่าตอนนี้อย่างที่ได้เล่าไปว่างานของแผนกรังวัดอ่ะมันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานประจำในหมวดของตัวเอง
ครับผม อ๋อ
อืม ต้องไปช่วยกัน
มันต้องไหลหากันในทุกๆงาน
อืม
ครับผม
ต้องช่วยระดมทีมอย่างถ้าบิน
เออ
ยู เอ วี ทั้งเหมืองเนี่ยต้องใช้คนทั้งแผนกเลยนะครับ
อืม ครับผมอ๋อ
เพราะว่าต้องแบ่งทีมทั้งวางจุดจุดควบคุมทั้งต้องมีหน่วยที่เป็นคน
ครับ อืม
บังคับตัว ยู เอ วีอะไรเงี้ยครับต้องมีการจัดทีมต้องใช้คนคนค่อนข้างเยอะ
ครับผม
นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพี่จอย
อืม
สาวสวยที่สุดในแผนกรังวัดนะครับ
อ๋อ
ดูแลเรื่องเอกสารอะไรต่างๆ
ดูแล
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับพี่จอยพี่จอยน่ารักนะฮะสุดเมื่อกี้
เดินทางมาถึงแผนกสุดท้ายแล้วครับผม
สุดท้ายของกวปแล้วนะฮะซึ่งจะเป็นแผนกอะไรไปไม่ได้ก็คือแผนกหวปนะฮะแผนกอ่าชื่อเต็มชื่ออะไรนะฮะพี่ยะ
ครับ
แผนก
อ่า
วิเคราะห์และ
วิเคราะห์
วิเคราะห์อ่าประเมินผล
ประเมินผล
อ่
นะฮะ
ครับผม
า
ก็
สำหรับแผนกหอปนะครับก็จะมีหน้าที่ในการติดตามผลการดำเนินงานในเดือนที่ผ่านมานะครับเปรียบเทียบกับแผนที่วางไว้
อืม ครับ อืม ครับผม
ก็คือเปรียบเทียบตัว actual กับ plan
โอ
ครับ
ว่ามันสอดคล้องหรือเปล่า
้
อืม
นะครับมันเป็นยังไงบ้างในเดือนที่ผ่านมานะครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็มีการรายงานผลแบบรายวันเลยทีเดียว
โอ
ครั้บ
นะครับโดยที่รายวันเนี่ยจะมีการรายงานผลทาง
daily
ไลน์ Application
ครับผมโอ
อ๋อ
แล้วก็จะมีการสรุปเป็นรายสัปดาห์ด้วย
้
ครับ
ครับผม
อ่าซึ่งสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บของแผนกหอปเอง
อ๋อ
ครับ
อ่า
ขึ้นหน้าเว็บไว้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ก็จะมีการสรุปว่าเอ๊ะใน
ใช่โอ้
week ที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ครับผม
อืม
นะครับก็จะมีการรายงานประจำเดือนด้วย
โอ
ประจำเดือนครับผม
นะครับซึ่งอันนี้เป็นถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะนูเนาะ
้ ไฮไลท์นะฮะ
ครับ
มันลี่นะฮะ
เพราะว่าทุกเดือนเนี่ยโอ้โห
มันลี่
monthly plan
มันลี่อืม
ใช่ต้องเข้าแล้วก็ คนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้บริหารต้องเข้าไปฟัง
ครับ ครับผม
หน่วยงานหอปสรุป
อืม
ผลการทำงานในเดือนที่ผ่านมาว่ามันเป็นยังไงบ้างการผลิตถ่าน
ครับ
การ
ครับ
ผม
ส่งถ่านให้โรงไฟฟ้ามันตรงตามความต้องการไหมคุณภาพเป็นยังไงบ้าง
อื
ครับ
ม
รวมทั้งของเราเองของเหมืองเองการใช้เครื่องจักรทุกประเภท
ครับ ครับผม อืม
เป็นยังไงบ้าง
โอ
ชั่วโมง้การทำงานเป็นยังไงบ้างก็จะมาสรุปให้กับผู้บริหารและผู้เกี่ยวข้องฟัง
อือฮึ
ผู้บริหารและผู้เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะได้เอาเป็นข้อมูลในการเอาไปบริหารงาน
อืม ครับ
หรือว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรก็คุยกันในที่ประชุมเลย
ครับผม
พี่พัฒน์หรือว่าน้องลูกตาลเนี่ยก็จะมาเล่าว่าเอ้ยเดือนที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อ่า
มีอะไรที่จะต้องแก้ไขก็คุยกันตรงนั้นเลยเพื่อแก้ไขในเดือนต่อๆไปถือว่าเป็นหน่วยงานที่ทำข้อมูลทำสถิติ
อืม
ครับ
ครับผม
ทั้งหมดของเหมืองเลย
แล้วนอกจากที่แผนกของพี่พัฒน์เนี่ยเก็บข้อมูลนี่คือไม่ได้เก็บแค่ในกวปใช่ไหมครับมีเก็บ
อืม
อ่าของ
เห็นว่ามีเรื่องเครื่องจักรข้างนอกด้วยใช่ไหม
เครื่องจักร
ทั้งเหมืองใช่ครับทั้ง
อ๋อ
ใช่ครับทั้งเมือง
เหมืองเลยใช่
ก็คือเหมือนรวบรวมเป็น Big Data
ใช่
แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ก็เอาตัวนี้มาประมวลผล
ทำ
ใช่ครับ
วิเคราะห์อีกทีหนึ่ง
ทำเป็นแดช
ใช่
ใช่
บอร์ด
อ๋
ครับ
ครับใช่ครับ
ขึ้นมาเลยครับผม
ใช่
อ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องถูกต้อง
โอเคครับ
มีการทำรายงานประจำปีอีกด้วย
ประจำปีด้วย
โอ้
ใช่ใช่ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่รายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปี
สุดยอด ครับ
พี่พัฒน์ก็คือสามารถในแผนกผวปเนี่ยก็ต้องต้องรวบรวมข้อมูลทั้งหมด
โอ
ครับผม้สมาชิกในแผนก
นะ
อ๋อ
อ่าก็ขออนุญาตแนะนำเลยนะครับก็เป็นสาวๆล้วนเลย
ครับ สาวล้
โ
นะครับ
วนนะฮะ
ห
ใช่ใช่ทีแรกมีพี่เบิร์ดอยู่
อ๋อ
นี่นะฮะ
ก็ถูกโครงการเหมืองใต้ดินดูดไปอีกแล้ว
พี่เบิร์ด เอาอีกแล้วเหรอพี่
ดูไปอีกแล้ว
กวปสาขาสอง
เอาอีกคนแล้วเหรอ
โอ้
กวปสาขาสองดูด
เขาไม่เอา
ไป
ไปอีกแล้ว
จากที่อื่นบ้างเลยเหรอฮะเนี่
กันหมด
ใช่ใช่ก็
ยแผนก
มีเอ่อมีพี่พัฒน์นะครับเป็นหัวหน้า
พี่พัฒน์ครับผม
ครับผมอืม
แผนกครับผมแล้วก็มีอ่าพี่ลูกตาล
อ๋อพี่ลูกตาล
โอ
นะครับ
้
ครับ
มีพี่นายพี่นวลนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีพี่เจี๊ยบเป็นธุรการแผนก
เจี๊ยบ อ๋อโอเคครับสาวล้วนเลยเนาะ
ครับ
ใช่ใช่
ห้าคน
ก็พอหอมปากหอมคอไปแล้วครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ครับจากสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะฮะวันนี้เราก็ได้มารู้มากขึ้นครับ
ใช่ครับ
กับกองวางแผนปฏิบัติการนะครับแล้วก็เกสทั้งสองท่านครับที่มาแบ่งปันความรู้แบบลงลึกลงรายละเอียดลงข้อมูลที่ชัดเจนนะฮะอยากให้เกสช่วยฝากอะไรไว้สักหน่อยครับผม
อืม
ที่ภาพรวมของวันนี้ทั้งหมดนะครับก็กองวางแผนนะครับก็จริงๆเราเรียกว่าการทำงานเป็นทีมแล้วกันครับ
อืมครับผม
ของกฟผ.เหมืองแม่เมาะนะครับก็จะขาดไปไม่ได้เลยถ้าเกิดการว่าวางแผนไปแล้วเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะ
อืม
ขาดไม่ได้เลยทั้งในส่วนของฝ่ายปฏิบัติการนะครับแล้วก็ฝ่ายสนับสนุนข้อมูลอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทางทีมแอดมินบัญชี
อืม ครับ ครับ
หรือว่าทางข้อมูลทางด้านเสถียรภาพของบ่อเหมืองเอง
อืม
ครับผม
หรือว่าไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบเรื่องทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็การปฏิบัติงาน
สุดยอด
อืม
ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ก็ เข้าใจว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยอาจจะมีการเชิญเกสที่เป็น
ใช่ฮะ
อ่า
หน่วยงานอื่นๆ
ใช่
เราจะ
มาต่อ
นะฮะ
ใช่
เนื่องเนาะ
เป็นอี
introduce your job
พีต่อไปใช่ไหมพี่ห
ครับ
อ่า
มิง
ใช่ใช่
ต่อไปเรื่อยๆครับ
อืม
ใช่ครับแน่นอน
ผม
ก็
ครับเพราะว่าถึงแม้ว่ากองกองวางแผนนี้จะเป็นหน่วยงานที่เป็นสารตั้งต้นเนาะอย่างที่บอกแต่ว่าต้องทำงานร่วมกันทั้งหมด
ครับ อืม
ครับผม
ครับ
ทั้งอบมผมแล้วก็ทั้งทั้งเหมืองของเรา
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ครับ
ใช่ครับผม
หล่อมากฮะ
หล่อฮะโอ้โห
เกสสองท่านของเราขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
หล่อตามหน้าตาครับขอบคุณมากนะครับ
เยี่ยมฮะรายการที่เห็นออกมาตอนนี้คือไม่ไม่ได้มีแค่เราสี่คนจริงๆอ่ะมีทีมงานอีกเยอะมากอยู่ด้านหลังแล้วก็มีทีม
ครับผม ใช่ใช่ใช่ ใช่ ทีมประชาสัมพันธ์
ทีมประชาสัมพันธ์นะครับ
ทีมงานเครื่องเสียงครับผม
เครื่องเสียงนะฮะหอบสใช่ไหมครับคอยสนับสนุนนะครับผมขอบคุณทีมงานทุกท่านนะทำงานกันอย่างหนักนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้รายการของเราเนี่ยก็จะ
หบสครับผม ครับผม ใช่แล้ว
พี อาร์ ออกไปในแพลตฟอร์มต่างๆมีหลากหลายตั้งแต่ YouTube
ใช่ครับ ครับ ใช่ฮะ
นะฮะมี Facebook Group นะฮะแม่เมาะไมใช่ไหมครับแล้วก็ในส่วนของอีเมลด้วย
Facebook อ่าแม่มอไมครับผม ส่งอีเมล
ส่ง สิบ เอ็กซ์
ใช่ครับ สิบเอ็กซ์เลยครับ
อ่าสิบเอ็กซ์ร้อย เอ็กซ์ ไปเลยนะฮะก็ดูทางกผก็ได้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ Twitter Twitter กลุ่มลับ
เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวคนก็ฮะมี Twitter ด้วยพี่
เอาไม่มี อ๋อไม่มีพูดเล่นไม่มีไม่มี
<laughs> ก็เดี๋ยวคือเกสเนี่ยก็จะมีคนรู้จักอีกเยอะแยะนะฮะก็จะได้แนะนำตัวกันไปผ่านทางโซเชียลมีเดียนะฮะโซเชียลโซเชียล
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า โซเชียลโซเชียลมีเดียอ๋อ
ครับผมก็สุดท้ายนี้นะฮะ
นะครับ เดี๋ยวเราจะมีขึ้น contact ไว้ให้ติดต่อทางหน้าจอนะฮะ
อ๋อฮะด้านล่างนี้ครับ
กับวิทยาเอ่อ guest ทั้งสองท่านนะครับเผื่ออยากได้ข้อมูลเชิงลึก
อ่า ต้องขอขอบคุณนะฮะผู้ชมทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณเกสของเราด้วยนะครับวันนี้
เขาข้อพุ่น
ครับผม
ครับผม
ครับผมสวัสดีคร
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
ครับผม
ับ
ครับบ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากฮะวันนี้
ครับ